งาน สวัสดีค่ะ คุณณัฐะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ร้อนแรงมากเลยค่ะ จีน A share เนี่ย เราคุยกันมาได้ 2-3 เดือนนี่เชียร์ A share มาตลอดนะ
ครับ
วันนี้ที่รอคอยเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมหุ้น A share มันขึ้นตอนนี้อะคะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบ H share มาก่อน A share ยังไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าภาพของการบริโภคในประเทศก็ยังอึมครึมอยู่
ครับ
มาตรการก็เยอะอยู่นะ แต่ดูความไม่มั่นใจเยอะ แล้วทำไมเกิดอะไรขึ้นถึงขึ้นมาได้คะ
ครับก็คือต้องทบทวนเรื่องทฤษฎีอภิมหากระทิงก่อนนะครับของผมเนี่ยนะ ที่วางภาพอันนี้ไว้
อ๋อทฤษฎีของคุณณัฐะเองป่ะ ขอถามหน่อยมหากระทิงเนี่ย
ใช่ครับ นะครับอภิมหากระทิงนี่คือผมเป็น ต้นฉบับนะ ก็มีอยู่คนเดียวนะ
อ๋อ
ซึ่งก็พูดมา4ปีแล้วนะคือหุ้นจีนเนี่ยผมตั้งไว้ตั้งแต่ต้นทศวรรษแล้วว่าทศวรรษนี้ต้องเป็นของหุ้นจีน นะแต่ว่าช่วงต้นเนี่ย
ค่ะ
เรื่องราวที่ หนักหนาสาหัสก็คงไม่ต้องไล่แล้วนะคือลงไป4ปีเนี่ย
ค่ะ
แต่ผมก็ เช็คไอ้ assumption อันเนี้ยก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะแล้วก็หุ้น
ค่ะ
ผมบอกไว้ก่อนนะ อย่าคิดว่าขึ้นมาแล้วจะหาทางออกหรืออะไรไม่ควรทำอย่างนั้นหุ้นจีนเป็นการลงทุนที่คุณภาพระยะยาวแล้วควรจะอยู่ยาวเราไม่ควรเอาแค่
ค่ะ
คืนทุนนะผมคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันต้องขึ้นมาหลายเด้ง นะโมเดลในการขึ้นเนี่ยก็คือตลาด
อืม
อภิมหากระทิงมันต้นฉบับคืออเมริกา 2009 จนถึงโควิดมันคือขึ้นนานเป็น10ปีอะผมคาดหวังกับจีนแบบนั้น อย่าใช้บริบทเดิมที่ท่านเข้าใจเกี่ยวกับจีนแล้วเอามาจับณตรงนี้นะเหมือนกับคนเก่งที่เขาเผชิญวิกฤตมาเนี่ยเขาแกร่งขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ในรอบนี้เนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นรายประเทศถ้าเกิดว่าจะดูปัจจัยสักอย่างหนึ่งที่จะอยู่ยาวเนี่ยหนึ่งในนั้นคือปัจจัยการปฏิรูปนะครับการปฏิรูปหรือ reform story ตอนนี้ไม่มี reform story ที่ไหนในโลกที่ดีกว่าจีน นะเป็นการ
อืม
จีนเพราะรอบนี้เป็นการ reform ครั้งใหญ่เป็นความพยายามยาวนานเป็นทศวรรษ และกำลังประสบความสำเร็จอยู่นะกำลังเดินหน้าอย่างเต็มเหนียวเลยด้วยความช่วยเหลือของโดนัลด์ทรัมป์ เพราะว่าไอ้สงครามการค้าเนี่ยจะทำให้จีนสามารถเปลี่ยนผ่านได้สำเร็จนะคือลดการพึ่งพาภาคผลิตและส่งออกไปเน้นการบริโภคภายในประเทศนะซึ่งการปรับตัวขึ้นของหุ้นเป็นเหตุไม่ใช่ผลถ้ารอให้เศรษฐกิจดีแล้วหุ้นขึ้นคุณจะติดดอย
อืม
นะหุ้นจีนต้องซื้อตอนนี้คือเศรษฐกิจยังไม่ดีเหมือนกับหุ้นอเมริกาตอน
อืม
2009 เลยครับ ทฤษฎีอภิมหากระทิงนี่มันคืออะไร
ค่ะ
มันอยู่บนพื้นหลังคือ lower for longer นะคือดอกเบี้ยต่ำยาวนานเพราะเงินเฟ้อมันต่ำยาวนานเพราะดีมานมันขาดนะ over supply นะอันเป็นผลลัพธ์จากการแตกของฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์เหมือนกันเป๊ะ อันนี้ผมรวบรัดนะเพราะว่าเคยอธิบายทฤษฎีนี้มานานมากแล้ว แล้วก็หลายครั้งมาก นะเพราะฉะนั้น setting มันเหมือนกันเลย นะแล้วก็จีนเองก็มีปัจจัยขับเคลื่อนบางอย่าง สิ่งที่เห็นในช่วงต้นปีเนี่ย ผมเคยบอกแล้วว่ามันไม่ใช่อภิมหากระทิงของจริง มันเป็นกระทิงแถมอ่ะ เป็นตัวแถมซึ่งผมไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมี DeepSeek หรือมี AI แต่สิ่งที่ผมคิดไว้เนี่ยมันคือเกิดขึ้นนะตอนนี้และเริ่มตั้งแต่ประมาณสัก2เดือนที่แล้ว
อืม
อย่างที่พี่ลีบอกครับ เพราะว่าผมเลือกกองทุนติดดาวนะในแต่ละเดือนเนี่ยนะเลือก KTA Shares มาตั้งแต่กรกฎาแล้วก็สิงหา และต่อเนื่องมาถึงเดือนนี้3เดือนติด นะก็คือให้เข้า A share มาเมื่อตั้งแต่รอบใหม่เนี่ยตั้งแต่ประมาณสัก 2-3 เดือนก่อน นะเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
เป็นเพราะว่า มันเริ่มมีสัญญาณอย่างตอนนั้นเนี่ยคือปกติแล้วที่ผมสังเกตนะว่าทำไงมันมาแน่ไอ้อภิมหากระทิงเนี่ยคือปกติแล้วยิวพันธบัตรของจีนเนี่ยมันมักจะขึ้นไปในทางมันมักจะปรับตัวไปในทางเดียวกันกับตลาดหุ้น
ค่ะ
นะแต่ว่าณจุดนั้นเนี่ยที่ผมตีความเนี่ยก็คือยิวพันธบัตรจีนมันมีการปรับตัวลง
อืม
แล้วหุ้นมันขึ้นนะในบางวันความจริงสัญญาณเนี้ยมาตั้งแต่สักปลายปลายปีที่แล้วนะแล้วมัน
อืม ค่ะ
เหมือนกับมาหายหายนะแต่ว่าไอ้ช่วงกลางปีเนี่ยมันมีเหตุการณ์บางอย่างอย่างเช่น การที่จีนกับอเมริกาเนี่ยนะมันมีสัญญาณว่า2ประเทศเนี่ย ไม่สามารถที่จะเอาเป็นเอาตายกันได้แบบจริงๆเพราะแต่ละฝ่ายเนี่ยต้องพึ่งพากันอย่างรุนแรงใน2เรื่องหลักเป็นอย่างน้อย1คือจีนต้องการชิปเขายังพัฒนาไม่ทัน2คืออเมริกาต้องการ
ค่ะ ค่ะ
rare earth เขายังพัฒนาไม่ทันทั้งคู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยมันมีการเจรจาแล้วก็
ค่ะ
ผมเชื่อว่าการลงของจีนลองทาบเวลาดูนะครับ นะเวลาเนี่ยมันค่อนข้างจะทับกับสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งผมมองว่ามันเป็นสงครามโลกครั้งที่3ในยุคใหม่ใครที่รอสงครามโลกครั้งที่3จะตูมตามกันแบบ2ครั้งแรกเนี่ยผมว่ามันไม่เกิดขึ้นนะค่อนข้างแน่
อืม
99.99% เพราะว่าถ้าในทฤษฎีเกมเนี่ยนะครับก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าถ้ามีนิวเคลียร์มหาอำนาจนิวเคลียร์ทั้ง2ฝ่ายหลายประเทศอย่างเนี้ยมันไม่มีทางกดใส่กันจริงๆนะเพราะฉะนั้นสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันคือสงครามโลกครั้งที่3ยุคใหม่อย่างที่ไม่ใช่ชี้ภาพให้ดูชัดเจนเขาแบ่งข้างกัน นะจีนรัสเซียนะแล้วก็เกาหลีเหนือกับอิหร่านเป็นข้างหนึ่ง ทำสงครามตัวแทนอยู่ในยูเครนเนี่ยแหละครับในยูเครนนี่มีแม้กระทั่งทหารเกาหลีเหนือเลยนะนี่คือสงครามโลกในขณะที่ฝั่งอเมริกาก็จะมียุโรปแล้วก็พันธมิตรถูกไหมครับ
ค่ะ
เวลาจะสิ้นสุดสงครามกันที
ค่ะ
นะเรียกว่าทรัมป์เนี่ยเรียกผู้นำยุโรปไปเป็นขโยงเลยเข้าทำเนียบขาวนึกออกไหมครับ แล้วนี่จีนก็มาเป็นขโยงเหมือนกันมาที่พี่สวนสนาม
อืม อาโชว์แล้ว
ถูกไหมและนี่คือสงครามโลกมันดำเนินมา3ปีครึ่งกว่าจะ4ปีอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วลองดูนะว่าหุ้นจีนเนี่ยลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่2021มันโหมโรงด้วย
ใช่
Common Prosperity แต่2022ก็คือโดนเต็มๆ24 กุมภาพันธ์ 2022 รัสเซียบุกยูเครนนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกหลังจากนั้นเนี่ยหัวหอกทั้งคู่เนี่ยอเมริกากับจีนทำสงครามหลายมิติ
อืม
ทั้งสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีสงครามการเงิน
อืม
นะฮะและตอนนี้เนี่ยมันคือกำลังจะสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่3คุณเห็นรัสเซียรุนแรงกับยูเครนเพราะว่ามันจะมี
ค่ะ
land swap deal คือการแลกดินแดนกัน ตอนนี้บอลอยู่ในคอร์ตของปูตินแล้วว่าเขาจะเอาดินแดนเท่าไหร่ถึงจะพอเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพราะจะต้องเอาดินแดนไปแลกกัน นะมันคือ
อืม
จะจบไง
ใกล้จบแล้วใช่ไหม
การ มันจะจบเพราะว่าถึงตอนแรกที่ทรัมป์ throw ไอเดียมาดู logic นะครับทรัมป์ throw ไอเดียมาบอกว่าเจรจากันไปเลยโดยที่ไม่ต้อง ceasefire ไม่ต้องหยุดยิงก็ได้ทำไมผู้นำยุโรปที่เขารู้วิธีการเขาไม่เอา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเจรจากันโดยไม่หยุดยิงเนี่ยโอ้โหจะใส่กันยับเลยนะและคนจะตายกันเยอะมาก เพราะว่ามันจะต้องแย่งชิงความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจาขณะที่สงครามก็ยังอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเจรจาเนี่ยมันจะต้องหยุดยิงก่อน นะต้องเบรกก่อนว่าอ่ะ cut off ตรงนี้คุณได้ดินแดนไปเท่านี้เท่านี้ไม่มีการแย่งชิงกันระหว่างเจรจา นะมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่มีการหยุดยิง ปูตินเนี่ยก็จะเอาดินแดนไปเรื่อยๆนะจนกว่าเขาจะพอใจแล้วก็เข้าสู่โต๊ะเจรจาเพราะมันต้องแลกกัน อันนี้เหมือนกับจะสิ้นสุดละในจุดสิ้นสุดของสงครามครั้งนี้ความจริงอยู่ที่ mineral deals นะหรือว่า สัญญาของยูเครนที่ จะให้อเมริกาไปตักตวงผลประโยชน์จากแร่ธาตุของยูเครนซึ่งอเมริกาต้องการ นั่นแหละคือการที่
อืม
ยูเครนเลือกแล้ว นะว่าจะไปอยู่กับอเมริกา นะแล้วก็งานที่มี mineral deal แปลว่า ยูเครนจะได้ แรง support แบบไม่จำกัด unlimited funding นะจากอเมริกาเพราะว่าเขาสามารถขายแร่ธาตุมหาศาลแล้วก็อเมริกาเนี่ย
อืม
support เต็มที่แปลว่าปูตินก็ต้องหยุดเหมือนกัน ถ้าอเมริกา support เต็มที่แบบนี้ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเลิก
อืม
3 ปีครึ่งกว่าๆมาละคือจะ4 ปี แล้วก็หุ้นจีนก็ลงมาถูกไหมครับหุ้นจีนเนี่ย ลงในปี 2021 ดอย 2021 ถูกไหมครับ แล้วก็ 2022 โดนสงคราม แล้วสงครามมันก็ทับกับขาลงของหุ้นจีนมาจนกระทั่ง 2024 เนี่ยหุ้นจีนเริ่มขึ้น นะเพราะอะไร เพราะว่าเฟดลดดอกเบี้ยครั้งแรกครับนะในระหว่างนี้ในระหว่างที่มีสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยเฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยทำ
ค่ะ
QT ไปด้วย แล้วก็ละล้าละลังรอจนกระทั่ง 2024 กว่าจะลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยปุ๊บหุ้นจีนขึ้น
อืม
year on year เป็นครั้งแรก เป็นปีแรกเลยหลังจากที่ลงไป
อืม
และในปี 2025 สงครามกำลังจะเลิกมา finale กันตรงสงครามการค้า สงครามการค้ารอบนี้พอจะเชื่อกันหรือยังครับว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ชนะสูงสุด
อืม
แล้วมหามิตรที่คนเชื่อกันอย่างอินเดียเป็นไง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นทรัมป์เองเนี่ยเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับใครแม้แต่โมดีก็ไม่ใช่นะ หรือว่าอินเดียก็ไม่ใช่ศัตรูของเขาจีนก็ไม่ใช่ศัตรูของเขาผมวางภาพไว้ตั้งแต่ตอนทรัมป์จะมาแล้วบอกว่าจีนจะเป็นผู้ชนะสูงสุดเพราะคนกลัวกันมาก เพราะว่าศัตรูของทรัมป์ผมตีความไว้อยู่แล้วว่าไม่ใช่จีนศัตรูของทรัมป์คือคนกลุ่มคนที่จะเอาเขาเข้าคุกมากกว่านั่นคือใคร
อืม
เดโมแครต นะการต่อสู้ที่รุนแรงสงครามแท้จริงของเขาอยู่ในบ้านของเขาคือขวาซ้ายรุนแรงที่สุดแล้วนอกประเทศเป็นแค่เครื่องมือคุณไหมครับปัจจัยนอกประเทศเป็นแค่เครื่องมือของการเมืองในประเทศคนไทยรู้ซึ้งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เดโมแครตฝั่งตรงข้าม อืม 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 อืม
รอบนี้ก็เหมือนกัน นะเขากำลังไปสู้กันอยู่อย่างรุนแรงในขวากับซ้ายนะขวากับซ้ายในอเมริกา แต่ว่าจีนเนี่ยความจริงแล้วถูกใช้เขาก็เป็นเครื่องมือซึ่งกันและกันนะ จีน สีจิ้นผิงเนี่ยได้ทรัมป์มาช่วยในการผลักดันการปฏิรูปทรัมป์ก็ได้สีจิ้นผิงมาช่วยในการที่จะทำอะไรลับลวงพรางหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
คุณจะเห็นว่าหลังจากที่ ยอมรับซึ่งกันและกันว่าจีนต้องการชิปอเมริกาต้องการ rare earth นะหลังจากนั้นคุณจะเห็นว่าไอ้หุ้นจีนก็ปรับตัวขึ้นมา
อืม
แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยก็เจรจากันหลายรอบนะเขาบอกว่าไม่จบก็จริง แต่ว่ามันมีการยกเว้นการเก็บภาษีเป็น 100%เนี่ยระหว่างกันทีละ 90 วันไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูพฤติกรรมซึ่งกันและกันไป อย่างนี้มันคือจบนะครับ จบในรูปแบบหนึ่ง ดีกว่ามาประกาศว่าจบไปเลยแล้วถ้าผิดใจกันหรือผิดเงื่อนไขอะไรแล้วมาเปิด war อันนั้นไม่ดี แต่การจบแบบนี้เขาเลือกจะจบแบบนี้มันคล้ายๆกับอะไรครับ อย่างเช่น เราจ่าย VAT 7%ถูกไหม ความจริงทราบไหมครับว่า VAT 7%น่ะมันไม่ใช่ 7%มันคือ 10%แต่มีการยกเว้นไปเรื่อยๆ ใช่ไหมแล้วเราก็รับรู้ว่า VAT มันคือ 7%แล้วมันก็ roll over ไปเรื่อยๆคล้ายๆกับข้อตกลงระหว่างไอ้การสงบศึกระหว่างไอ้อเมริกากับจีนอย่างเนี้ยมันก็ roll ไปเรื่อยๆนะมัน roll ไปเรื่อยจนกว่าจะเปิด
อืม
war กันรอบใหม่ เพราะฉะนั้นพอประกอบภาพอย่างนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ เรื่องที่กดหุ้นจีนไว้ทำให้เกิดเผชิญปัญหาสารพัดเลยเนี่ยคือสงครามโลกครั้งที่3แล้วมันกำลังจะจบในปีนี้ ในขณะที่เหตุการณ์ที่ซ้อนกันเข้ามาก็คือการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแล้วพอเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยหุ้นจีนก็ขึ้นได้ถูกไหมฮะปัจจัยภายนอกเนาะ
อืม
ส่วนปัจจัยภายในก็คือ
ค่ะ
lower for longer ดอกเบี้ยต่ำยาวนานนะอันนั้นเนื่องมาจากปัญหาอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นคุณซื้อหุ้นจีนเข้าไปตราบใดที่อสังหาจีนยังไม่ฟื้นต้องซื้อหุ้นจีน
อืม
ถ้าอสังหาฟื้นเมื่อไหร่หุ้นจีนจะไปไกลมากแล้วถึงตรงนั้นคุณต้องขาย แต่ถ้าคุณทำกลับกันบอกว่าไอ้อสังหายังไม่ฟื้นซื้อได้ยังไงคุณจะตกรถแล้วถ้าอสังหาฟื้นขึ้นมาดอกเบี้ยกลับทิศคุณจะติดดอยถ้าไปซื้อตรงนั้น นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือซื้อหุ้นจีนแล้วก็ผมยังให้เข้าอยู่เลย
อา
ลงมาเนี่ยการลงมาตรงนี้ทำไมผมถึงให้เข้าหุ้นจีนแต่เมื่อวาน โดยเฉพาะ A share นะส่วน H share KT China เนี่ยซึ่งเป็น All China ผมยังไม่ได้ให้เข้าเพราะว่าผมยังกังวลว่าตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงทองคำเนี่ยจะต้องลงมาแรงมากๆนะเพราะความคาดหวังเกี่ยวดอกเบี้ยที่ผิดนะตอนนี้
อืม
แต่ว่าผมให้เข้า
อืม
A share เพราะว่าผมไม่ได้ดูแค่ CSI 300 ลงมาแค่ 4% เอง ในรอบนี้ราคาปิดเมื่อวานจากยอดดอยเห็นไหมยอดไม่ได้ว่าดอยหรอก
อืม
เรียกว่ายอดล่าสุดอะ แต่ว่าไอ้ตัวที่นำจริงๆเนี่ย ถ้าใครติดตามดูจริงๆ ลงไปลึกหน่อยก็จะเห็น Star 50นะหุ้น tech ซิ่ง tech จี๊ดที่อยู่ในกระดานเล็กของเซี่ยงไฮ้
อ๋อใช่โอ้โฮหนักเลย
นะมันขึ้นมาแรงมากแล้วก็มันลงไปเนี่ยเมื่อวานราคาปิดนะครับ
อืม
ลงไปเนี่ย 10%จากยอด correction พอดิบพอดี
ค่ะ
ผมเรียกว่า organized เรียกว่า organized correction เลย correction แบบสวยงามในตลาดขาขึ้นที่แข็งแกร่งแค่นี้พอแล้ว นะไม่ว่าเราจะเล่นหุ้นจีนอะไรเนี่ยแต่ตัวผู้นำเนี่ยมันลงมา correction พอดีแล้วมันหยุดแล้ววันนี้ก็เด้งกลับ นะมันเป็น
อืมอืม
เรื่องราวที่บอกก็คือเรื่องราวที่ทำให้มันลงมาก็คือจีนออกมาตรการเป็นข่าวลือนะจะออกมาจริงก็ได้จีนออกมาตรการควบคุมกำกับดูแล การเก็งกำไรเข้มข้นขึ้นแค่นี้แล้วสตาร์50ก็ลงมา 6% แล้ววานหุ้นจีนก็
อืม
A share ก็ลงมาระเนระนาดเลยถูกไหม แค่นี้พอแล้วสำหรับอภิมหากระทิงซึ่งมันขึ้นชัดเจนแบบเนี้ยลงมาแค่นี้ดัชนีหลักลง4ดัชนีตัวนำตัวจี๊ดลง10ผมพอใจแล้วผมให้เข้าต่อเลยถ้าคิดว่า
เข้าเมื่อวานใช่
A share position ของ
ไหม
A share คงไม่ได้หยุดแค่นี้คงจะเพิ่ม position ไปอีกแล้วลงทุนยาวเป็น10ปีนะครับอย่าเลิกง่ายๆ
อืม ค่ะ ก็สรุปว่าเป็นทฤษฎีอภิมหากระทิงของจีนนะคะพี่ขอสรุปสักเล็กน้อยนะคะสำหรับ แนวคิดของ ในส่วนของการแนะนำเข้าไปลงทุนในจีน A share ในครั้งนี้เพราะว่า เรื่องราวของการปฏิรูปของจีนอย่างที่เราทราบเนาะเรื่อง Common Prosperity นะคะที่ทำให้ราคาหุ้นจีน ขนาดใหญ่เนี่ยตกลงมาอย่างหนักเลยนะคะแล้วก็มีปัญหาในเชิงโครงสร้างอะไรหลายอย่างต่อเนื่องกันมาโควิดก็โดนนะคะแล้วสุดท้ายก็มาเจอปัญหาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเรื่องกับสหรัฐที่เป็นสงครามเทคโนโลยีสงครามการค้าสงครามอะไรต่างๆจนมาถึงทุกวันนี้นะคะที่มันฟื้นขึ้นมาได้ด้วย กระแสของ การลงทุนใน DeepSeek นะคะที่จุดชนวนให้จีนมีความน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยค่ะเรื่อง tariff ที่ต้องแลกหมัดกันนะคะระหว่าง rare earth กับชิปนะคะเพราะว่าต่างคนต่างมีอาวุธต้องเรียกว่ามีอาวุธอยู่ในมือที่ไม่สามารถที่จะแยกตัวออกจากกันอย่างเป็นอิสระได้เพราะว่ายังมีความต้องการที่ต้องพึ่งพากันอย่างหนักนะคะแล้วก็ทุกวันนี้เราก็มาอยู่ในสถานะที่คุณณัฐะบอกว่าสงครามมันจบแล้วมันใกล้จบแล้วนะคะระหว่าง สงครามของรัสเซียยูเครนที่เป็นการเลือกข้างนะคะพันธมิตรอะไรต่างๆในวันนี้ก็คือ สหรัฐเองกับจีนเองก็สรุปว่าต้องการที่จะเดินไปข้างหน้านะคะแม้แต่ทรัมป์เองนี่ก็มี ชนะ ติดหลังหลายอย่างเนาะเรื่องที่จะโดนเข้าคุกในหลายๆคดีนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายจีนก็คงไม่ใช่เป็นคู่กรณีนะคะอันนี้เป็นบทสรุปแล้วก็การที่จะมาเข้าหุ้นจีนในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงจังหวะของดอกเบี้ยที่อยู่ในช่วงขาลงนะคะแล้วก็ เรื่องของเรื่องราวของการปฏิรูปที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้วก็นโยบายของสหรัฐเป็นตัวกระตุ้นให้จีนเริ่มที่จะมีไม่ได้เริ่มหรอกมีความเป็น independent มากขึ้นแล้วก็ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองก็ สรุปว่าสงครามจะจบนะเฟดก็จะลดดอกเบี้ยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ใส่เต็มที่ในหุ้นจีน A share ใช่ไหมคะ
หมายถึง เรื่องไทม์ไลน์ต้องอย่างนี้นะสงครามมันจะจบ แต่ว่า ดอกเบี้ยเฟดเนี่ยลงมาได้สักพักหนึ่งแล้วเริ่มลดเมื่อปีที่แล้ว ส่วนดอกเบี้ยจีนเนี่ยก็ลดมาสักพักหนึ่งแล้วดูเหมือนเขาเริ่มส่งสัญญาณว่าเขาจะไม่ลดอีก
ค่ะ
นะเป็นการเก็บงานนะเรื่องของเฟดเนี่ยผมก็เชื่อว่าเก็บงานผมไม่ได้คิดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยไปถึง
อืม
3% ตอนนี้คิดว่าต่ำกว่า 3เองนะผมคิดว่าเฟดลดดอกเบี้ยครั้งเดียวอาจจะจบก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ off
ค่ะ
consensus มากๆนะครับส่วนจีนเนี่ยเขาส่งสัญญาณมาแล้วว่าเขาลดดอกเบี้ยมานานเขาอาจจะจบ แต่ผมคิดว่าจีนเนี่ยกำลังเก็บงานอยู่ถ้าเกิดว่า
จะจบรอบแล้วใช่ไหม
จบรอบลดดอกเบี้ยใช่ครับดอกเบี้ยไม่จีนไม่ได้จะลงนะเขาลงมานานแล้วแล้วก็เขากำลังจะจบรอบดอกเบี้ยเขาบอกอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันต้องการแรงกระตุ้นเนี่ยเขาสามารถลดได้อีกแล้วเขาลด
อืม
Triple R ได้นะผมคิดว่าเป็นช่วงเก็บงาน แล้วมันคล้ายๆกับเกิด rotation ที่เห็นในข่าวตามข่าวเลยครับเกิด rotation ระหว่างไอ้ตลาดบอนด์กับตลาดหุ้น นะผมคิดว่าสิ่งนี้เราคาดหวังได้ว่ามันกำลังจะเกิดในไทยเหมือนกัน
อืม
นะที่คนเนี่ยซื้อกองบอนด์ T+2 มานานแล้วแบบยังจะเข้ากันอยู่เลยเนี่ยผมคิดว่า มันกำลังจะใกล้จะถึงเวลา moment คล้ายๆกับจีนแล้วแล้วเดี๋ยวหุ้นไทยจะขึ้นมาแบบ
ค่ะ
อย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นรอบใหญ่ของ bond to stock rotation คือคนหมุนจากตลาดบอนด์ซึ่งอัดเข้าไปนานๆด้วยความคาดหวังเกี่ยวกับเงินฝืด ด้วยความคาดหวังว่าเศรษฐกิจมันแย่มันมีปัจจัยลบสารพัดอย่างเนี้ย
อืม
นะแต่มันเป็นรอบอย่างของจีนก็คือเป็น รอบที่เงินไหลออกจากตลาดบอนด์รอบใหญ่แล้วมาที่ตลาดหุ้นคล้ายๆกันแล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นในไทยอย่างตอนนี้ผมก็เลยให้เข้าหุ้นไทยด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
งั้นจีน นี่
Fund Flow มันเห็นชัดไหมคุณณัฐะ
คือ
Fund Flow ในเรื่องของบอนด์ไปหุ้นเนี่ยชัดมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เรียกว่า เอาอย่างนี้ก็คือผมใช้ตรรกะนะแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเองแต่ผมคาดหวังว่านั้นทุกอย่างบนความคาดหวังผมไม่ได้รอให้เห็นก่อน นะแต่ว่าเดี๋ยวข้อมูลมันหาไม่ยากนะแต่ว่า logic มันคืออย่างนี้ก็คือมันเป็นการหมุนระหว่าง asset แล้วเวลาที่ในเศรษฐกิจใดๆก็ตามนะครับ ที่มันมีความเชื่อว่าดอกเบี้ยจะต่ำยาวนานดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยจะลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ดอกเบี้ยจะลงนี่ไม่ใช่นะ ดอกเบี้ยต้องเชื่อว่าต่ำยาวนานต่ำแล้วต้องหยุดลงด้วยถ้าเกิดดอกเบี้ยไม่หยุดลงแล้วยังมีความคาดหวังมาเรื่อยๆว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยจะลงมากกว่าเดิมดอกเบี้ยจะลงมากกว่าเดิมเนี่ยคนจะเข้าบอนด์แล้วหุ้นไม่ขึ้น
อ๋อ อืมๆ
แต่ว่าถ้าดอกเบี้ยเริ่มหยุดดอกเบี้ยเริ่มลงน้อยหรือมีช่องให้ลงน้อยคนจะสนใจอะไรที่นอกจากบอนด์ อย่างตอนนี้บอนด์จีนก็ตื้อถูกไหมครับเพราะว่ายิวมันลงไปถึง 1.6 แล้วมันไม่ลงต่อตอนนี้ประมาณ
อ๋อโอเค อืมๆ
1.7 อะไรเงี้ยตื้อๆอยู่นี้นานแล้วในขณะที่เงินก็เลยไหลเข้าหุ้นเพราะไม่รู้จะไปหายิวต่ำๆหรือว่า
ค่ะๆ
capital gain ก็หายากเงินมันเลยเข้าหุ้นเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยไม่ได้จะลงนะครับดอกเบี้ยต้องต่ำยาวนานและต่ำและเชื่อว่ายาวนานเพราะต่ำยาวนานเนี่ยมันเกิดสภาวะเก็งกำไรมันจะเกิดฟองสบู่แน่นอนในบาง
อ๋อ อา
asset เราค่อยๆไล่ทีละอย่างคืออสังหาริมทรัพย์ไม่ฟื้นเพราะฉะนั้นฟองสบู่อสังหาตัดไป commodity มันจะมีฟองสบู่ได้สักพักหนึ่งแล้วทางการจีนจะเริ่มเข้ามาเห็นไหมไม่ว่ากี่วันก่อนเขาเข้ามาเพราะฉะนั้น commodity เป็นของใช้เขาไม่อยากให้เล่นมัน against นโยบายของรัฐบาลจีน commodity เนี่ยคุณอยากเล่นก็ไปได้ไม่เท่าไหร่ถูกไหมฮะมันก็เหลือแค่บอนด์กับหุ้นถูกไหมครับอสังหาตัดไป commodity เล่นได้ไม่เท่าไหร่เหลือแค่บอนด์กับหุ้นบอนด์เนี่ยวิ่งมาตั้งนานแล้วแล้วยิวเริ่มหยุด
อืมๆ อืม
เพราะฉะนั้นเงินก็มาไล่หุ้นแล้วหุ้นเนี่ยเป็นฟองสบู่ที่รัฐบาลจีนสนับสนุนและตอนนี้เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นตลาดที่อื่นมัน
อืม
all time high ไปถึงไหนแล้วแต่ตลาดจีนยังหาย
อื ม
all time high เยอะแล้วหุ้นขึ้นเป็นเหตุไม่ใช่ผลหุ้นขึ้นทำให้เกิด
ค่ะ
wealth effect เขาใช้สูตรเดียวกันกับอเมริกา 2009 หุ้นขึ้นแล้วคนถึงรู้สึกรวยขึ้นเพราะเขา channel เงินเข้าหุ้นแล้วก็ provident fund พวกpension fund อะไรต่างๆ insurance เนี่ยเขาก็เปิด room คล้ายๆหมดนะใช้นโยบายแบบนี้เปิด room ให้ลงทุนในหุ้นมากยิ่งขึ้นเพื่อเอาเงินไปใส่มือคนแล้วเวลาหุ้นมันขึ้นเนี่ยเขาปั่นหุ้นขึ้น คนจะรู้สึกรวยขึ้นแล้วการปฏิรูปไปสู่การบริโภคมันถึงจะสำเร็จ มันไม่ใช่ว่าต้องบริโภคสำเร็จแล้วหุ้นถึงจะขึ้นนะครับหุ้นมันต้องขึ้นก่อนหุ้นเป็นเหตุ
อืม
ไม่ใช่ผลหุ้นเป็นเหตุเศรษฐกิจเป็นผลถ้าเราหลงประเด็นอย่างเนี้ยแล้วบอกว่าเศรษฐกิจจีนไม่ดีแล้วไม่ซื้อเนี่ยคุณจะตกรถแบบตลอดทางเลยนะแล้วไปซื้อตรงดอยตอนเศรษฐกิจดี
อืม อาใช่ ค่ะค่ะ
ดอกเบี้ยกลับทิศหุ้นหมดรอบ นะตรงนี้ต้องซื้อต้องเข้าไปแล้วก็อย่าเอาแค่คืนทุนคุณต้องเอาหลายๆเด้งสำหรับจีนรอบนี้มองที่อเมริกา 2009ถึง2020 จีนเปลี่ยนไปแล้วครับ
ค่ะ ต้องทนรวยให้ได้ใช่ไหมทนรวยให้ได้นะรอบนี้
จีนเปลี่ยนไปแล้วครับ นะอย่าไปยึดติดนะอย่าไปมีคนบอกว่าจะได้ออกจากจีนสักทีผมไม่เห็นด้วยแล้วผมต้องเถียงเลยนะว่าคุณอย่าคิดอย่างนั้นนะคนในหุ้นอเมริกาตอนนั้นคนก็ไม่มีศรัทธานี้แต่ตอนนี้คนเอาแต่หุ้นอเมริการาคาขึ้นไปถึงไหนแล้วแต่จีนกลับไปยึดติดกับอคติเดิมๆที่คุณเคยบาดเจ็บมานะต้องทนให้ได้ต้อง
อา ค่ะ อืม
ล้างภาพเดิมให้ได้นะไม่งั้นคุณจะแบบ
ค่ะ
เจอแบบอะไรวงจรอุบาทนะไปเจอประสบการณ์เลวร้ายมาปรากฏอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณเห็นแค่ยี่ห้อมันเป็นหุ้นจีนมันไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วคุณจะเจอเรื่องนี้ตลอดไปตลอดไปอย่าไปยึดภาพเดิมหุ้นจีนไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
อืมต้องเปลี่ยนล้างภาพใหม่นะในวันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าวงจรเศรษฐกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้นในตลาดจีนแล้วก็ปกติเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นนำหน้าตามทฤษฎีนะ6-12เดือนนะเศรษฐกิจมันจะดีเราก็ต้องลงทุนในวันนี้แหละที่เราต้องมองไปล่วงหน้าขนาดนั้นนะไม่ใช่รอให้เศรษฐกิจดีแล้วค่อยมาขึ้นนะคะถึงตอนนั้นก็จะติดดอย
สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ @Wealth Republic หรือว่าสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ